สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ อัปเดตทั้ง map ก็ตัว ยู ที ซี Remake นะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะถูก buff นะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยขั้น max มัน สองพัน แต่นี้ขั้น max มัน เก้าพันแปดร้อย แต่ว่าตัวที่โดน nerf นะครับ <laughs> ดี เจ จากขั้น max หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพัน ส่วนตัวอื่นมีตัวโดน buff โดน nerf อีกไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่า ผมสังเกตเห็นหลักๆสองตัว มาวันนี้เราไปลุยด่านใหม่ครับ Endless Mode ก็เหมือนโหมด Infinite นะครับ Infinity คือมันจะไปเรื่อยๆ โอเคฐานเราอยู่นี่นะครับ Camera Camp ยังมีเวลามานั่งแคมป์อีกเหรอเพื่อน ทำไมเลือดมอนเป็นอย่างนี้น่ะหนึ่งหนึ่งเจ็ด เลือดมอนเลขไม่สวยเลย มาได้เวลาวางละ วางตรงไหน วางตรงนี้ไปก่อนครับปึ๊บ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนทีหลังครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยลงครั้งแรก วางดีเจอีกครับ ผมว่าวางตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวพอเราอัพไปมันจะได้วงกว้าง เฮ้ยแต่เราไม่ได้เอาโล่มา มันน่าจะมีตัว stun อยู่นะ wave ไกลๆ ไม่เป็นไรครับ เราก็ สู้เท่าที่ไหว เฮ้ย บอสมาแล้วว่ะ เลือดหมื่นสองนะครับ ผมว่าดีเจไม่ไหวว่ะ ต้องอัพละ skip wave ด้วยเอาทำไมมันเลือดโดดวะ ลูกน้องมันเลือดร้อยอ่ะ อ๋อ อันนี้ wave นี้พันละ แต่เมื่อกี้เลือดมันหลักร้อยนะลูกน้อง พอบอสเป็นหมื่นเลยเหรอ กัน fail ครับ อัพอีกปึ๊บ อ่าดูดิ ก็เกือบเกือบจะหลุดนะอย่างเงี้ย แต่ว่าน่าจะไม่หลุด พวกนี้ไม่มีเลือดหมื่นเลยน่ะ อ๋อไอ้นี่เลือดหมื่นอยู่ครับ เฮ้ย มีท่าที มีท่าทีแล้วเงี้ยปึ๊บ อีกนิดนึงเพื่อน เฮ้ย เออ skip wave ไปเลยครับ เราอัพตัวนี้ ปึ๊บ ดีเจขั้นสี่ โดน nerf ที damage หาย ไม่เป็นไร สุดท้ายเราก็ต้องมาพึ่ง ยู ที ซี โอเคครับ ดีเจตัวนี้ให้ตันก่อนครับปึ๊บ แต่วงน่าจะวงเท่าเดิมไหม เออ รู้สึกว่าวงเท่าเดิมนะ โดน nerf แต่ damage เหรอ มา เดี๋ยวเรามารอดูบอส wave ยี่สิบ บอสมันออกทุกสิบ wave ใช่ไหม นี่แสนอู้โดดไปเลยเหรอ ลูกน้องหลักหมื่นครับ หลักแสนไหวป่าวะ อัพดีเจตัวนี้สักหน่อยปึ๊บ น่าจะได้นะแสน วงเรากว้างไง ไปแล้ว ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ตัวฟาร์มเรา max หมดละ วาง ยู ที ซี วางตรงกลางหน่อยละกัน ปึ๊บ แล้วเราก็อัพ ยู ที ซี แล้วครับ ปึ๊บ อัพต่อครับ ปึ๊บ มีสองวง แต่ก่อนวงไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปโป <laughs> โป โหหนัก ไอ้นี่มันไม่ใช่กริดนี่หว่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ มันต้องเป็นไอ้กริดไม่ใช่เหรอที่มันจะยึกยักยึกยัก เดี๋ยวแน่ๆมันทำอะไร โอ้ report report ได้ปะเนี่ยนี่ดูวงในครับ วงในก็เป็นเลเซอร์อ๋อนี่นี่ปืนเลเซอร์ตรงนี้อัพขั้นต่อไปทำไมวงแคบลงห้า ปึ๊บ อ้าวไม่ใช่เหรอ มันเป็นวงอันนี้อันนี้น่าจะวง slow ต่อไปเลย max ยังโอ้ยังไม่ max อ๋อ max มันต้อง เก้าพันแปดร้อย ขั้นต่อไปถึงจะ max นะโปรมาอีกแล้ว มาครับขั้น max ของจริงปึ๊บนี่ถือค้อนว่ะ เอามาไว้ข้างหน้าเลยครับ ตรงนี้ก็ได้ปึ๊บ น่ารับเดี๋ยวตัวนี้เราปรับเป็น strongest เฮ้ยบอสห้าแสนดูมันจะทุบไหมทุบอ๋อวงนี้คือทุบครับวงขาว วงขาวนอกสุดน่าจะปืนกล วงขาวนี้ปืนเลเซอร์อันนี้ค้อนทุบแล้วก็นี้น่าจะ slow แต่ยังไม่เห็นมัน slow เลยว่ะ ปึ๊บนี่ slow โอเค เฮ้ย slow ปะเนี่ย ทำไมเหมือนไม่ slow แล้วอ่ะ ดูดิเดี๋ยวทุกคนดูสองตัวนี้นะถ้า slow อ่ะตัวหน้ามันจะโดน slow ก่อนใช่ไหมแล้วมันจะค่อยๆขยับเข้าไป นะแต่เนี้ยมันเดินห่างกันเท่าเดิม ไม่หรอเดี๋ยวเราเอา Scientist slow ก็ได้ มีคนบอกว่าไอ้ที่มันขว้างบอลมันก็ slow นะ ขว้างบอลหิมะมัน slow ไหมน่ะ เหมือนจะ slow หรือเปล่า มัน slow จริงไหมน่ะ ใครโดนเขย่าเอ้า โดนเขย่าแล้วมันไปเริ่มใหม่เลยเหรอ นี่ครับการ stun หลายรอบเฮ้ย ยังไม่เห็นหลับเลยน่ะ อ้าวพูดปุ๊บหลับปั๊บ Sinister ยังไม่ max อีกเหรอจำไม่ได้ว่า max ขั้นไหนน่าจะขั้นต่อไปนี่แหละกริสเลือดล้านหนึ่งว่ะไหนกริส นี่เหรอไม่ใช่นี่มัน toxic กริสเอ้าอยู่นี่เหรอ ดูดิตัวเร็วอยู่น่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มตลกละเดี๋ยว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  ปูด อ้าวโดน เออยื้อเวลาไว้ หลับนานด้วยเอเย่นจะขายทิ้งเออไปก่อกวนไอ้นี่เออว่าเราควรจะวางตัวฟาร์มให้มันติดทางนะมันจะได้โดน stun ตัวฟาร์มโดน stun ไม่น่าจะเป็นไรหรอกใช่ไหม สมมติว่าถ้ามันโดน stun แล้วเรา skip wave มันได้ตังค์ไหม คัน max ไปปึ๊บนี่เจอเคียวเจอเคียว ลืมเอาโล่มาครับ หลับกันเป็นแถบ ถึงเงียบสงบเลยพอหลับปุ๊บ wave ห้าสิบเลือดสี่ล้านนะ โอ้โหตอนนั้นในด่านคริสต์มาสเลือดบอสมันสามล้านเอง ใจแอนสมูท เดินเร็วซะด้วย เฮ้ย ทำไร <laughs> เดี๋ยวมันวับ แต่ skip เลย ตอนนี้เราก็ค่อยเป็นค่อยไปนะอย่า auto skip เราอย่าหาเรื่อง อันนี้แค่เล่นไปทีละ wave นี่มอนก็เกือบจะหลุดก็มีแล้วน่ะ เฮ้ยกิจทำไรกิจ อะไรวะน่ะโยก โยกอ้อมตัว ไม่มอนเหมือนเริ่มตึงแล้วครับ ยังไม่ถึง wave หกสิบเลย ผมอยากจะรู้ว่าทำไมมันค้อนมันเทาๆวะเนี่ย ปกติมันต้องสีดำทั้งตัวไม่ใช่หรอเนี่ย แบบอวตารผมเด้ทำไมมันเป็นสีเทาๆ เทาๆเลื่อมๆอืมเลือดเท่าไหร่สามล้าน โอ้โห รวมกันเป็นสิบล้านแล้วมั้งเนี่ย อือหือหลุดมาขนาดนี้ โอ้โหเจ็ดล้าน เอานี่ไง ไอตัวตอนคริสต์มาสใช่ไหม มา wave หกสิบหรอ ก้อนนี้มันอะไรวะเนี่ย ฟอกลิฟ เป็นชั้นๆเอาหาย มันไม่ได้หายนี่หว่า มันทำไม มันแตกแล้วมันกลับมาเริ่มต้นใหม่ สู้เขาทุกคน ตูด แล้วก็โดนทุบ ยิงไปยิงไปได้อยู่ได้อยู่ แน่ คือยังเหลือไอ้นี่อีกดีว่า ตัวนี้มันตายแล้วมันเริ่มใหม่เรื่อยๆอ่ะ ปึ๊บน่ะ เอาไอ้ไก่ก็มา มารวมทุกตัวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไร ค้างแบบนี้ เออ โอเคทุกคนตอนนี้ผมกลับมาใหม่ละ เมื่อกี้มันหลุด โอ้โห หลุดตอนไหนไม่หลุด มันหลุดตอนเล่น Toilet Tower Defense เล่นอย่างนานกว่าจะกลับมาเวฟเดิม เฮ้ย ทำไมโถส้วมล่องหน แต่ว่าก็ยิงโดนอยู่นี่หว่า ทำอะไรได้ตัวนี้ อ๋อ มันลัดมาเหรอ ลัดแมป ใช่ไหม โอ้โห เลือดห้าล้านสองตัว เฮ้ย ยกต่อกันเรื่อยๆ วัด ตัวอะไรเนี่ย ตะขาบ โคตรจี้เลยไอ้เวลเดอร์เนี่ย โอ้โห สนุกไหมเพื่อน อันนี้คือแอดมินตั้งใจทำใช่ไหม มันไม่ได้เป็นบั๊กหรือว่าอะไร อ๋อ อะไรเนี่ย กระจาย เอาแตก ได้ปะเนี่ยเพื่อน ยิงไว้ ยิงไว้ โอ้ย ได้อยู่ บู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  สวย wave เจ็ดสิบบอสเลือดสิบเอ็ดล้าน เตอร์กี้ เจ้าไก่ เลือดเยอะเกิน บอสอยู่ไหนแล้วเนี่ย รวมกันเป็นกลุ่มก้อน ลุมลุมลุม เหลือตัวเดียวละ อือฮือเรียบร้อย ยังไปต่อได้ว่ะ ไม่ตัวนี้มาอีกแล้วตัวน้ำแข็ง เก้าล้านสองตัว สิบแปดล้านนั่นน่ะ เรียกได้ว่าถึกยิ่งกว่าบอส ยังไม่พ้นมือ ยู ที ซี เรานะ ยู ที ซี เรายังถือว่าจัดการได้อยู่ เฮ้ย ติดหัวกะโหลกคืออะไรวะ <laughs> สถานะนี้คืออะไร มอนเราแตก มอนเราตาย โอ้โห ติดอย่างนานอะ มาอีกแล้ว ตัวน้ำแข็ง สิบล้านนะ เมื่อกี้เก้าล้าน ตอนนี้สิบล้านละ <laughs> มาอีกแล้ว โอ้โห ทีนี้มากี่ตัวเนี่ย สี่ตัวเลยเหรอ โอ้โห สี่สิบล้าน ผมว่าไอ้แก๊งนี้มีแววนะ มันเลือดไม่ขยับเลยเหรอ มันลด ทำไมมันลดช้า damage ไม่พอ เอเย่นจัดการมัน ตูด เอาไปได้ดีกว่า ตัวเยอะ เออ เข้าไปเลย ผมไม่ไหวแล้ว มอนโคตรถึก เฮือ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน โคตรเหนื่อย